ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายน้ำไม่หลับเอง ก็ วันนี้จะมา cast เกม ที่Tom and Jerry นะฮะ Tom and Jerry Track หรือเปล่าวะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก ก็ถ้าใครอยากเล่นหรืออยากจอยเข้ามายังไงก็อย่าลืมกดเข้าลิงก์ Discord นะฮะก็เข้ามากันหน่อย หาเพื่อนเล่นอยู่ตอนนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยสักคน มาชวนไปในกลุ่ม ไม่มี ภาพอะไรก็ไม่รู้ ว้าวไอพวกไม่มี skin เหมือนเขาจะหยิบทอมมานะครับเมื่อกี้เขาหยิบบูสผมก็ดีใจแทบตายสุดท้ายเล่นทอม <sighs> ก็อาจจะไม่เห็นผมพูดเยอะนะฮะเพราะว่าเจ็บคอกับเป็น ร้อนใน ร้อนในเป็นเหตุสังเกตได้
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ภาพก็อาจจะแบบแตกๆไม่ก็ แบบช้าไปเลยอะ ที่ที่อันตราย ที่สุดที่ที่ปลอดภัยที่สุดจงจำไว้
The cat is on site.
แมวน่าจะอยู่ห้องพระราชานะฮะก็ห้องนอน ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา ถ้าเล่นไม่เก่งหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเลยนะครับเพราะ เล่นไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แมวอยู่ไหนวะ เก็บพีได้แค่ก้อนเดียวเอง
Come chase me if you dare, kitty.
เก็บ3ก้อนโอเค โอเคแมวก็น่าจะดักอยู่ด้านบนนะฮะ เราตบหนู
Move out and grab the cheese.
เราก็ไปห้องนอน เปิดบัตร ขอลูกปิงปอง ปิงปอง หลักอ๋อ ชิวๆ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เน็ต หนึ่งหาของก่อน สายแยงความเล็ก <laughs> คุณเอ้ย เอาแมวแล้วหนนะฮะ ก็ อืม อืม
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ส่งจูบถึงคนอื่นเถิดเอาของ เข้าไปเข็นชิน ไปข้างล่าง ไปถึงเวลายิงแบงเนี่ยอะ ลืมไปว่าวาร์ปได้นี่หว่า ชุบ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
นอนลงห้องนอนเลยนะ ฮะเอ้ย สวย โอเคไม่มีใคร โดนตุ้ม ตัว แตกนะฮะ โอเคนะ ก็มาดิครับ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เขาน่าจะลงไปเอากระเป๋าไม่ก็ไปฝั่งนู้นแล้วนะฮะ ให้ผมเดานะ เอาแล้วกระโดดออก จะเพิ่งเข็นชิ้นตอนนี้ขอเปิดก่อน โอเคเริ่มยามมองไกลนะ เราท้ายเกมนะฮะถ้าได้น้ำยาอื่นก่อนผมก็จะกินน้ำยาอื่นก่อน นะสไปร์อยู่แถวนี้ปะวะ โอ้ยมี แล้วรีโมทอยู่ตรงนี้หนึ่งอันนะฮะ ขึ้นขึ้นเอ้ยลุก ขอหน่อยสักอันเออ โดดโดดไม่ใช่พี่ตูนกระโดดเออ แล้ว กำมาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้วทำไร ทำกำอะไรไว้ให้ที อืม อืม
A wall crack has appeared.
โอเคดูเหมือนจะอยู่ด้านล่างนะฮะ หัวละที่ห้อย
A teammate has been caught.
โอ้ยฉับเดียว ปั้งแตก
A teammate has been caught.
โอเคชนะแล้วนะ จบไปตาแรกก็ถือว่าดีแล้ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเล่นตาเดียวพอ ดูเหมือนพื้นที่น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ